ตัวผมชอบตัวนี้นะครับจริงๆแล้วได้ทุกสภาพผิวนะครับทั้งหินลอยหินจมแล้วก็พื้นโคลนพื้นเปียกน้ำหนักเบาคู่เดียวจบอ๋ออันนี้นับนับแล้วมันได้แล้วเหรอ
ไม่ลื่นขนาดนี้
เหรออ๋อไม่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 สะดุดไม่หาเจาะเดี๋ยวเจาะเจาะเดี๋ยว <laughs> สวัสดีครับ พี่เคร้อยไมล์จากดีแคทลอนสาขารังสิตเป็น sport leader trail นะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้จะมาแนะนำรองเท้า เทรลตัวใหม่ของปีนี้นะครับผมปีนี้มีเข้ามาสามแบบอันนี้ตัวแรกนะครับ Kiprun Trail Red Four นะครับสีเหลืองดำเป็นตัววิ่งทำเวลาเป็นตัวแข่งนะครับน้ำหนักจะเบาเป็นพิเศษเหมาะสำหรับคนที่รีบรีบ รีบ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 วิ่งรีบจบนะฮะสีสันสีเหลืองนะครับสวยงามครับพื้นหนาห้ามิลนะครับการยึดเกาะโอเคนะครับเหมาะกับระยะเริ่มต้นถึงประมาณแปดสิบโลนะครับตัวนี้ผมชอบตรงช่องที่ไม่มีช่องเก็บเชือกรองเท้าตัวนี้นะครับเวลาเราผูกเชือกรองเท้าเสร็จเนี่ยมันจะมีช่องเก็บไว้ให้ก็เรียบร้อยดีนะครับทำให้เราไม่ต้องพะวงกับการเชือกรองเท้าหลุดอีกต่อไปนะครับตัวนี้ก็เป็นพื้นคาเรนโซนะครับก็น่าใช้นะครับตัวนี้ ผู้ที่เริ่มต้นวิ่งเทรลหรือว่าลองมาดูอันนี้มันจริงๆมันก็วิ่งได้ทั้งเทรลทั้งทั้งถนนนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับแล้วก็จะมีรองเท้าของผู้หญิงสีแดงฮะอันนี้สีชมพูออกชมพูอันนี้สีใหม่นะครับของปีนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับตัวนี้ก็ขายดีนะครับอยากแนะนำเริ่มต้นนะครับตัวนี้ไม่แพงมากวิ่งได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นถึงประมาณอัลต้านะห้าสิบโลสบายๆฮะพื้นก็วิ่งได้ทั้งถนนทั้งเทรลทำเวลาได้ตัวนี้ฮะเหมาะกับคนเริ่มต้นนะครับสีสันก็น่าจะถูกใจคุณผู้หญิงนะครับผม จะแนะนำเป็น EVADICT นะครับตัวนี้ เอ็ม ที สอง นะครับตัวนี้หน้าหน้าเท้าจะกว้างเป็นพิเศษสีดำนะครับแล้วก็พื้นดูแข็งแกร่งพื้นหนาห้ามิลนะครับเป็นวิ่งระยะอัลต้าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงร้อยไมล์ร้อยไมล์หรือร้อยหกสิบโลนะครับคู่เดียวจบพื้นก็เป็น พื้นคาเรนโซนะครับสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งได้ไกลแล้วก็ใส่สบายมากขึ้นยาวนานขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมมีช่องเก็บเชือกกันเชือกรองเท้าหลุดได้นะครับน่าน่าโดดมาราคาก็ไม่แรงนะครับเหมาะกับคนเริ่มต้นถ้าใครยังมองหารองเท้าหน้ากว้างนิดนึงตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผม อันนี้เป็นตัวท็อปนะครับมาใหม่ เขาเรียกรุ่น EVADICT Trail Red Ultra นะครับตัวนี้ ตัวนี้รูปแบบสวยงามนะครับเป็นพื้นตะข่ายนะครับอันนี้อันนี้จะเน้นน้ำหนักเบาแล้วก็วิ่งตั้งแต่ระยะ ultra จนถึงหนึ่งร้อยหกสิบโล สีเทานะครับตัวนี้ข้างหน้าเป็นตะข่ายพื้นก็หนาห้ามิลเหมือนกันได้ทุกสภาพผิวนะครับทั้งหินลอยหินจมแล้วก็พื้นโคลนพื้นเปียกน้ำหนักเบาเบาเบากว่าตัวนี้เยอะนะครับ แต่ก็เน้นทำเวลาเหมือนกันตัวนี้มันเป็นตัวที่เขาเอาไป test ในการแข่งขันจริงมาแล้วนะครับ หลายสนามในต่างประเทศ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นท็อป ครับผมสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม